ขอกราบสวัสดี พี่น้องชาวอำเภอโพธิ์ชัยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผม นายชินกรแก่นคง นายอำเภอโพธิ์ชัยคนใหม่ครับ วันนี้ได้เดินทางมารับ ตำแหน่งนะครับ ในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็รู้สึก ยินดีนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสที่จะมาทำคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอโพธิ์ชัยในโอกาสต่อไปนะครับ ประการ สำคัญที่ผมอยากจะขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์และก็ กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอโพธิ์ชัยได้รับทราบข้อมูลนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าโรคนี้ระบาดไปทั่วโลกนะครับ สำหรับจังหวัด Roi-ed:Tags นะครับ ภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด Roi-ed:Tags นะครับ ท่าน ผู้ว่าได้ให้แนวทางสำคัญนะครับ สามประการก็คือการป้องกัน การควบคุม และการบำบัดรักษานะครับ สิ่งที่ผมอยากจะวิงวอนและก็ขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนชาวโพธิ์ชัยทำก็คือ มาตรการเรื่องการป้องกัน และก็มาตรการเรื่องของการควบคุมนะครับ การป้องกันก็ปฏิบัติตามมาตรการของทางราชการหรือมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ การรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับ Social Distancing นะครับ ก็คือเป็นไปได้นะครับ ลดกิจกรรมที่จะมีกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มพบปะสังสรรค์นะครับ เพื่อสกัดกั้นหรือ ป้องกันการ แพร่เชื้อได้โดยง่ายนะครับ มาตรการในวิถีชีวิตเช่นกินร้อนนะครับ ใช้ช้อนกลางของตัวเอง ล้างมือโดยด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลบ่อยๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็น วิธีการเบื้องต้นในการที่จะดูแลรักษาตัวเองนะครับ ส่วนมาตรการควบคุมนั้นนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ของประเทศไทยก็เข้าสู่ในระยะที่ มีความกังวลว่าจะเกิดการแพร่ระบาดอย่าง ยิ่งใหญ่หรือเปล่านะครับ ก็ขออนุญาตที่จะฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้นำทั้งท้องที่ท้องถิ่นนะครับ พี่น้องอสมนะครับ ผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ของหมู่บ้านนะครับ ในการที่จะ เฝ้าระวังนะครับ ทำฐานข้อมูลการ เดินทางของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอโพธิ์ชัยที่เข้ามาในพื้นที่ ของพวกเรานะครับ ให้ปฏิบัติตาม
ครับ
อธิบายก็จะ
สาม
ขอบคุณมากครับ
สี่สี่ทุ่มห้ามออกจากบ้านนะครับสี่ทุ่มถึงตีสี่ครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ
นั่นละ เอาหยอดใส่มือครับครับผม หยอดดีครับหยอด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 
นี่เขาว่าไม่มี ให้สัญญาณ
ครับ จะรอเข้าไปเลยครับจะรอเข้าไปเลยครับจะรอจะรอเข้าไปเลยครับ
นะครับสวัสดีครับไปไหนเนาะ
ผมกำนันน้อยสุดสาครนะครับเป็นกำนันตำบลคำพอุงวันนี้ผมเองนะครับพร้อมทั้ง ท่านผู้กอง
ไม่ไหวมาพูดไม่ได้
โอเคครับ
อ๋อหลังแค่เราย่ายฮั่น
ครับ
หน้ากากอนามัย
ไป